สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับทุกคนโอ้โหจะสงกรานต์กันแล้วมีใครเตรียมตัวไปเที่ยวแล้วบ้างเนี่ยเทหุ้นทิ้งกันหมดแล้วมั้งเนี่ย
เทเก็บตังค์ไปเที่ยวเก็บตังค์ไปเที่ยวตอนนี้
เออ
<laughs> ครับ ครับวันนี้ก็เป็นวัน ปิดตลาด ที่จะเตรียมหยุดยาวกันเลยครับ
ครับ
หลังจากวันนี้เสร็จก็เจอทีวันจันทร์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สถานการณ์ตอนนี้ก็แน่นอนคงซึมๆเพราะว่าเวลาจะหยุดยาวจะเป็นแบบนี้
เออตลาดก็ซึมๆแดงๆ
งั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตตลาดหุ้นนะครับส่งท้ายสงกรานต์กันที่ว่าเป็นยังไงนะครับ
<laughs> อ่ะเช็คอาการกันหน่อย
ก่อนดู นะอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
ครับกดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆนะครับ
มาดูเลย ดูไปที่เซ็ตก่อนวันนี้เซ็ตนะครับเซ็ตวันนี้ปิดลบไป
ครับ
4.43 จุดนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ volume ซื้อขายก็บางๆ 44,756 ล้านวันนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าโดยลักษณะของเซ็ตอภินิออกมาทรงที่พออุ่นใจนะก่อนปิดตลาดไม่ได้ ก่อนหยุดยาวไม่ได้ทำให้รู้สึกว่า นอนไม่หลับกันในช่วงนี้นะเพราะว่าลักษณะเซตมีการสร้าง pattern time frame day วันนี้เป็น hammer ทิ้งไส้ลงข้างล่างเห็นไหม
ครับ
ก็คือระหว่างวันเนี่ยติดลบลึกไปถึง 16 จุดอ่ะนึกว่าเอาแล้วพี่ <laughs> นึกว่าจะทิ้งตลาดกันตอนก่อนปิดปรากฏไม่ครับ ก็ดึงกลับในตอนท้ายๆตลาดนะถ้ามาเช็คใน time frame ชั่วโมงจะเห็นภาพเลยครับมาดูนะเนี่ย
นะ
time frame ชั่วโมงมีการดีดกลับคือเนี่ยช่วงเช้านี่ไปนี่เลยเห็นไหมช่วง 10 โมงเช้าเปิดแล้วลงลึกไปนี่อยู่ลงไปถึงเนี่ย 1,581 จุดทีเดียวแต่ลงไม่ถึง higher low ของ time frame ชั่วโมงนะแต่หลุด EMA มาทุกเส้นก่อนจะมีทำ pattern กลับตัว แล้วขึ้นมายืนเหนือ EMA สำคัญคือ EMA 89 EMA 50 ได้
ครับ
volume ก็เก็บของก็พีขึ้นช่วงบ่ายด้วยนะ
อือฮึ
ครับ นี่คือภาพรวมของเซ็ตใน รอบนี้ต้องบอกว่าเซ็ตเนี่ย ภาพรวมเป็นแบบนี้พี่นิกเนี่ยขอดู time frame week นะที่ time frame week เนี่ย เซ็ตเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าคุมอยู่ไม่หลุดแถวๆประมาณ 1,503 จุดตรงนี้อย่าหลุดนะ ถ้าหลุดมา ต้องบอกว่าตึงๆมีเรื่อง
<laughs>
<laughs> หลุดไม่ได้ตรง
เหมือนเอาน้ำ เหมือนเอาน้ำเย็นราดเลยอะ
หลุดมานี่เกวเลยครับพี่อันนี้
อ่า
ส่วน ความหวังเป้าหมายที่อยากเห็นนะก็คือผ่านตรงนี้ได้นะ 1,697 จุดนะถ้าผ่านตรงนี้ได้จะเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ ถ้ามีความหวังอุ่นๆใจนะทะลุ 1,619 จุดขึ้นไปได้นะตรงนี้ถ้าผ่านขึ้นไปยืนเหนือใน time frame week ได้นะครับก็จะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับเซตตัวของเซตเลยนะครับ
ครับ
ในวันนี้ก็ ทรงเนี่ยมีการเตรียมจะกลับมีโอกาสที่จะกลับตัวได้ในเปิดตลาดมาถ้า3วันมานี้ระหว่างที่เราหยุดฝั่งตะวันตกอเมริกายุโรปเขาหยุดด้วยหยุดปล่อยข่าวนะ <laughs> หยุดมีข่าวร้าย
<laughs>
<laughs> เราหยุดแล้วท่านหยุดหรือยัง
<laughs>
<laughs> ถ้าเกิดเขาไม่หยุดมีข่าวร้ายเนี่ยก็กลับมามีโอกาสที่จะกลับตัวได้นะสำหรับเซ็ตมีการดึงเห็นว่า time frame day ดึงกลับมาไว้ที่ EMA 10 ได้สำเร็จในวันนี้ ก็ไปยังไม่ได้ดูว่าไม่รู้กลุ่มไหนช่วยกันดึงนะ ไปเช็คดูตรงนี้พี่นิกว่าวันนี้เนี่ย volume เนี่ยที่เร่งซื้อขายทั้งหลายเนี่ย K-Bank นะครับมาอันดับหนึ่งวันนี้ K-Bank มูลค่าซื้อขายอันดับหนึ่งก็ ปิดเป็นบวก1 บาทนะครับ
ครับ
ปตท.สผ.บวก2.50 บาทหรือ 1.57%เนี่ยอันดับ2นะ แต่ SCB ตามอันดับ3ลบเล็กๆนะครับ BDMS ตามมาลบไปBDMS ลบค่อนข้างแรงนี่ 3.28% นะ บ้านปูก็ลบเล็กน้อย AOT ตามด้วยปตท.ราคาเท่าเดิม K-Bank ไม่ใช่โทษ KTP คือกรุงไทยนะ ก็ราคายืนอยู่ที่เดิม ส่วน ไม่พลาดที่จะเกาะติดกลุ่มนำแน่ๆในเรื่อง volume ซื้อขายคือพี่เดลต้าครับ
<laughs>
<laughs> เกาะติดกลุ่มนำนะครับ CPO ด้วยนี่คือกลุ่มนำที่ volume ซื้อขายมาแรงๆวันนี้ไม่ใช่ว่าเซ็ตใหญ่ๆเนี่ยเซ็ตใหญ่ๆก็ส่วนใหญ่อยู่ลบนะ
ครับ
มันมีบวกเล็กน้อยเพราะก็มันลบอยู่แค่นี้ ลบอยู่4จุดมันส่วนใหญ่บวกก็ไม่แปลกประหลาดส่วนใหญ่ลบไม่แปลกประหลาดอะไร สำหรับ most active value นะครับ
อืม ครับ
นะครับของเซ็ตวันนี้นะเดี๋ยวเรามาสำรวจกัน นี่ฝั่งของเซ็ต ภาพรวมเซ็ตเรามาดูว่าถ้าแยกเป็นกลุ่มๆทีนี้ ถ้าแยกกลุ่มๆมาดูว่า เซ็ตอย่างเซ็ต50หรือเซ็ต50ภาพรวมเป็นยังไงเซ็ต50จะทรงคล้ายๆกับ เซ็ตใหญ่เลยนะ
อืม
ภาพ hammer ทิ้งไส้ยาวแต่เซ็ต50จะค่อนข้างที่ยาวกว่านิดนึงนะ แล้วก็ลากขึ้นไปยืนเหนือ
ครับ
EMA 50ได้หน่อยหนึ่งด้วย ภาพจะคล้ายๆกันเซ็ต50นะ งั้นก็เซ็ต50ก็บอกว่า รอบเปิดตลาด week หน้าถ้าเขาไม่หลุด แต่ว่าประมาณสัก944นะไม่หลุดตรงนี้นะ แล้วก็เด้งกลับไปทะลุตรงโซนนี้ได้ซึ่งโซนนี้เป็นโซนที่ ทำ triple top อยู่966จุดตรงนี้ของเซ็ต50นะซึ่งเป็นโซน EMA 50ด้วยถ้าทะลุตรงนี้ได้ก็จะเป็นสัญญาณการกลับตัวของเซ็ต50ครับ
อืม ครับ
นี่ฝั่งเซ็ต50นะ เรามาดูฝั่งของ เซ็ตร้อยเซ็ตร้อยสิ
เซ็ตร้อย
เซ็ตร้อยก็ดูแตกต่างมากไหม เซ็ตร้อยก็ไม่ต่างนะคล้ายๆนะ
ไม่ต่าง
ทรงคล้ายๆกันเซ็ตร้อยนะแล้วก็ ตัวสัญญาณของไทย พวก indicator ก็ยังคล้ายๆกันกับเซ็ตใหญ่อยู่ซับเซ็ตร้อยเช่นเดียวกันเซ็ตร้อยก็ถ้าไม่หลุด
ครับ
2,116 แล้วสามารถไปยืนเหนือ high ตรง 2162 ได้นะ ในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นการกลับตัวเช่นกันสำหรับเซ็ตร้อยงั้นใครที่ถือหุ้นเซ็ตร้อยอยู่ก็ จริงๆถามว่า upside SET ร้อย SET 50ก็เหลือพอสมควรนะพี่นิก
ครับ
นะ high ก็อยู่ประมาณโซนนี้มีถ้ากลับไป test high ตรงนี้ได้ก็ได้น้ำได้เนื้อนะจาก2152ไปถึงประมาณแต่ละโซนสัก2291ก็เท่าไหร่อ่ะ ร้อยกว่าร้อยกว่าก็สัก 5-6% นะ สำหรับเซ็ตนะเซ็ตร้อย ครับ ไปดู อีกเซตหนึ่งก็คือ S set ครับ S set S set S set ทรงไม่เหมือน
ส่งต่างกันเลย
นะใช่ไหม S set เนี่ยไม่ เขาลงมาแล้วไม่ผ่าน คือดึงกลับเช่นกันเป็น hammer เขียวนะดึงกลับเช่นกันแต่ว่าชน EMA 50 แล้วหยุดสำหรับ S set นะงั้นสัญญาณของเขายัง อ่อนแอกว่าเซ็ตร้อย SET 50นี่สำหรับ S set ครับภาพรวมของเขานะ
ชนชน EMA 10แล้วหยุดเลย
หยุดเลยนี่ลากกลับมาเจอ EMA 10แล้วหยุดไม่ทะลุนะครับ
อืม
แต่ของ SET 50 SET ร้อยเมื่อสักครู่นี้นี่เอ้ยเซ็ตใหญ่เนี่ย เขายืนเหนือไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เซ็ตยืนเหนือ EMA 50 SET 50ยืนเหนือ EMA 50 SET ร้อยก็ยืนเหนือ EMA 50ใช่ไหมเมื่อกี้
ครับ
ยืนเหนือได้หมดส่วน S set ใหม่ชน10แล้วหยุดอยู่ก็EMA 10ยังเป็นแนวต้านสำหรับ S set ในตอนนี้ครับนั้นใครที่ถือหุ้นใน S set ก็ยังไม่ใช่วันของเราตอนนี้นะครับ
<laughs>
<laughs> ยังไม่มานะ อ่ะเราไปดูของ อีกเซตหนึ่งนะครับก็คือของ MAI ครับ MAI เซตสุดท้าย MAI เป็นยังไงครับ
ครับ
MAI ต้องบอกว่าใน time frame day นี่ดูดีนะ MAI time frame day อยู่ดีพี่นิกมี divergence ด้วยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ ขึ้นไปยืนเหนือ ตัวของ EMA 10 พอสมควรนะ
อืม
เข้าจะใกล้ๆ EMA 50แล้วด้วยพี่นิกตอนนี้ นะครับมี price action มีลักษณะของ ส่งสัญญาณเตรียมเกือบจะ ทั้ง volume ก็ไล่ peak ขึ้นมาด้วยเดี๋ยวขอดู time frame week นิดหนึ่ง เขาขึ้นมาเป็นโซนที่ขาขึ้นพักแล้วก็มี divergence พักตัวลงมาแต่เป็นการพักโซนบนยังไม่หลุด EMA 200สำหรับ time frame week ของ MAI นะแต่ time frame day divergence ละ นี่คือภาพรวมของ MAI นะครับ งั้นเซต MAI ใครที่ถืออยู่ในเซต
ครับ
MAI ก็ จังหวะนี้จริงเป็นจังหวะน่าสนใจหลายตัวทั้งนั้นไปต้องไปดูเป็นตัวนะแต่โดยภาพรวม MAI พินิกตอนนี้เนี่ย มี divergence จะกลับตัวจากโซนล่างแล้วตอนนี้นะครับ
อืม
งั้นสวยสำหรับ MAI สวยสวยที่สุดในบรรดากลุ่มเซตทั้งหมดที่เห็น ตอนนี้ครับ
ครับ
นะครับ นี่คือภาพรวมของเซตทั้งหมดนะครับงั้นการวิเคราะห์กราฟเทคนิคแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่อยากเรียนนะครับเราก็มีคอร์สเรียนใช่ไหมมินินะฮะ
ใช่ครับ
ก็เป็นคอร์สเรียน onsite นะครับวันที่ 23 เมษายนนี้นะครับจัดกันที่ไหนพี่นิก
ที่อมอเรนี่สวนสยามนะครับที่ห้องประชุมสตาร์บัค
สตาร์บัคกับมอริซี่นี่สวนสยามนะครับเนี่ยที่ Big White Hammer เอยทั้งหลาย doji เอยมันคืออะไรบอก Dow Theory ภาพรวมเขาดีมี divergence คืออะไรเรียนกันใน รอบนี้ครับ เรียนตั้งแต่9
อ่า
โมงเช้ายัน4 โมงเย็นนะครับ1 วันเต็มๆนะครับ
อ่าครับเหลือแค่ 3ที่
ราคาเท่าไหร่ครับ ครับ
ราคาจาก32,000เหลือ5,990นะครับตอนนี้เหลือแค่3ที่เท่านั้น
นะครับเดี๋ยวแค่3ที่นะครับก็ ทำไงถึงได้เรียนครับ
ก็สามารถสแกน QR code เข้ามานะครับหรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับก็มาลงทะเบียนกันได้เหลือแค่3ที่แล้วนะ
นะครับแค่3ที่เพราะห้องประชุมเขารับได้แค่10นะครับ
อ่ะครับ
เราเรียนสอนกันแบบ close up รอบนี้ไม่จัดเพราะจัดใหญ่บางที ไอ้บางคนอยากกล้าถามก็ไม่ถามไงคือถามก็ไม่กล้าถาม <laughs> เกรงใจคนอื่นเขาแต่พออยู่ใน close up แบบนี้ สงสัยต่อให้ไม่กล้าถามเราเห็นหน้าเรารู้สงสัยก็สามารถเดินไปถามได้เลย
อ่ะครับ
พี่ไม่ถามเราเราถามพี่
อืม
<laughs> นะครับก็เรียน Dow Theory เรียน การใช้ indicator เรียนหาจังหวะการเข้าซื้อจังหวะไหนควรขายนะครับหุ้นน่าสนใจสแกนกันยังไงอยู่ในคอร์สนี้เลยครับนะครับ
ครับ
ส่วนท่านที่ไม่สะดวกมาก็มีคอร์สออนไลน์ใช่ไหมทีนี้
ใช่ครับก็คอร์สออนไลน์ก็มีโปรโมชั่นให้อยู่นะครับก็ตอนนี้ก็ ลดให้นะครับ ก็จาก24,000เหลือ2,999 บาทเท่านั้น
ครับนะครับสำหรับคอร์สออนไลน์นะ ส่วนท่านที่ลง
ครับ
onsite ได้สิทธิ์ฟรีคอร์สออนไลน์เข้ามาทบทวนได้ตลอดกาลจนกว่า Facebook จะล่มสลายนะครับ
อืม ครับ
นะครับ โดยค่าเรียนสำหรับคอร์ส onsite นะครับรวมเบรกกาแฟสตาร์บัคเช้าบ่ายบวกอาหารกลางวันด้วยนะครับ
อืม
ครับ นะครับ
อ่ะครับผม
เพื่อนๆก็ ช่วงนี้สงกรานต์มีความคิดเห็นยังไงเปิดตลาดมาจะเจออะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันสนุกๆได้นะครับ
อ่ะครับ
หรือสนใจอยากให้พวกเราช่วยดูวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นตัวไหนก็ทิ้งไว้ในเมนต์ได้ครับ
ครับก็คอมเมนต์เข้ามาคุยพูดคุยกันเยอะๆนะครับเราจะได้รู้ว่าแต่ละคนคิดเห็นกันยังไงบ้างแล้วก็อยากดูหุ้นตัวไหนกันบ้างด้วย
ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเดินทางปลอดภัยเที่ยวให้สนุกในช่วงสงกรานต์นะครับแล้วกลับมาหวังว่าจะเจอแท่งเขียวๆยักษ์ๆกันในตลาดนะครับ
อ่ะครับ
ครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ